สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 4 ลีกครับ คู่แรกไฟร์บวร์ก พบเอาก์สบวร์ก คืนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ไฟร์บวร์ก ทำผลงานออกมาได้ดูดีไม่น้อย อีกทั้งเกมที่พบกัน 5 นัดหลังสุดยังเป็นฝ่ายคว้าชัยไปทั้งหมด มองแล้วเกมนี้เลือกเชียร์ไฟร์บวร์ก ชัวร์กว่า คู่ที่ 2 แบล็กเบิร์นโรเวอร์พบเลสเตอร์ซิตี้ วันนี้เวลา 6 โมงเย็นเลสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะแพ้ไปเพียงเกมเดียวตลอด 4 เกมเยือนในลีกที่ผ่านมา ชี้ให้เห็นถึงเกมรุกที่เฉียบคมสุดๆ ของพวกเขา ฉะนั้นเกมนี้เชียร์เลสเตอร์ซิตี้ยิงแน่ๆ คู่ที่ 3 อูดิเนเซ่พบเจนัว คืนนี้เวลา 2 ทุ่ม ทั้งสองทีมต่างก็มีฟอร์มหลังที่ย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ แม้ว่าอูดิเนเซ่จะได้เปรียบจากการได้ลงแข่งในถิ่นตัวเอง ก็ยังมองว่าเจนัวนั้นมีดีกว่าอยู่หน่อยๆ เกมนี้ฟันธง เจนัว ไม่แพ้ คู่ที่ 4 อตาลันต้า พบยูเวนตุส คืนนี้เวลา 5 ทุ่ม ยูเวนตุส ฟอร์มหลังอ่อนกว่าเจ้าถิ่นอย่างอตาลันต้าที่ชนะรวด 3 เกมติดทุกรายการ แถมผลงานเกมเหย้ายังทำออกมาได้ดีไม่น้อย เกมนี้ฟันธงอตาลันต้ามาเต็ม คู่ที่ 5 แอตมาดริดพบคาดิส คืนนี้เวลาตี 2แอตมาดริด ทำผลงานช่วงหลังออกมาได้ดีไม่น้อย หลังชนะรวด 2 นัดติดในลีกที่ผ่านมา แถมฟอร์มเหย้าต้องบอกว่าแจ่มจัดแบบที่ว่าแพ้กันไม่เป็นเลยทีเดียว ฉะนั้นเกมนี้ฟันธง แอตมาดริดกินนิ่มๆ 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ